สะมะ ออนทัวร์ครับ วันนี้เราผ่านมาที่นี่ฮะ น้ำตกบ่อทรายอยู่ที่อำเภอ ท่าตะเกียบครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ เราแวะมาช่วงเช้าเลยครับ ก็จะยังไม่มีร้านค้าเปิด นี่ครับ ประมาณนี้ฮะที่จอดรถ กว้างขวาง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูน้ำตกกันนิดนึงครับมีน้ำหรือเปล่าครับ เรามาประมาณสัก7 โมงกว่าๆครับ เงียบกริบเลย อาจจะยังไม่มีคนเงียบดีครับ เดี๋ยวเราไปชมน้ำตกกันดีกว่าครับ จีรพาไก่หมุนหมักน้ำผึ้ง นี่ฮะด้านล่างของเราครับก็จะเป็นเต็นท์นั่ง มีน้ำตกมีเช่าห่วงยางครับที่นี่ น้ำแข็งเครื่องดื่มเพียบ แตงโมก็มีฮะ เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วฮะเนี่ย ไอ้ยะ เจอเจ้าถิ่นต้อนรับเลยครับ นี่ฮะ กฎระเบียบของน้ำตกบ่อทราย เขาบอกว่าต้องใส่ชูชีพทุกคนนะฮะอันตรายมาก เคยมาครั้งนึงแล้วฮะเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก นะครับนี่ฮะน้ำตกบ่อทราย เดี๋ยวพาไปชมวิวสวยๆ ข้างล่างเป็นที่ให้นั่งทานข้าว สองข้างทาง เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ฮะป้ายน้ำตกบ่อทราย นี่ เป็นลานน้ำใหม่ลานใหม่อย่างนี้ครับ โอ้ แล้วก็ไหลลงไปนู่นครับ บรรยากาศดีจริงๆเลย เดี๋ยวพาไปดูต้นน้ำตรงนู้นครับเขาบอกต้นน้ำนู้นจะแรงหน่อย มันจะแรงตรงนี้มาแล้วครับแล้วก็จะมาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็จะเบาลงไปตรงนี้อันนี้น้ำน้อยนะครับปกติถ้าน้ำเยอะก็จะแรงกว่านี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นน้ำกันครับ นี่ฮะทางลง สวัสดีครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นซุ้มซุ้มซุ้มนั่งอย่างนี้ฮะ ราคาต้องลองเช็คดูครับ ไม่แน่ใจราคาเหมือนกันครับ เป็นจุดนั่งอย่างนี้ ยาวไปเรื่อยๆฮะตรงนู้น เดี๋ยวเราเดินขึ้นสวนขึ้นไปที่ต้นน้ำนิดหนึ่งครับ เสียงน้ำไหลปุ๊บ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 อยู่ข้างด้านขวาของเราเนี่ย เนี่ยจะเป็นราคาหรือเปล่าครับนี่อันนี้เป็นชื่อของ ที่นั่ง ว้าว สะพานตรงนี้สวยจังเลย เนี่ย น้ำจะมาจากนู่นเอ่ย โอ้มีนกด้วย นะฮะ น้ำจะไหลจากเขื่อน น่าจะเป็นเขื่อนคลองสียักษ์หรือเปล่าครับไม่แน่ใจ ไหลลงมานี่ครับแวบ <laughs> เล่นน้ำได้ล่องแก่งได้แต่หินเยอะนะครับเนี่ย สังเกตหินเยอะเลย <laughs> นี่ฮะจากสะพานข้างบนนะฮะลงมาข้างล่างนะครับเนี่ย ลงเล่นน้ำแช่น้ำได้สบายๆ <laughs> เดี๋ยวพาชม น้ำด้านล่างอีกสักนิดหนึ่งฮะแล้วก่อนจะเดินทางกลับครับ นี่ฮะ เขาบอกว่าวันธรรมดาเขาจะเปิดน้ำค่อนข้างจะน้อย แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะเพิ่มน้ำขึ้นมานิดหนึ่งครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ร้านค้าก็จะเปิดเช้าหน่อย แต่วันธรรมดาก็ร้านค้าก็จะเปิดสายหน่อย นี่ฮะ สามารถที่เราจะนั่งซุ้มนั่งอะไรเล่นน้ำได้สบายๆครับ นี่ฮะ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็จะปล่อยน้ำเยอะหน่อยครับ ปริมาณน้ำก็จะเยอะ แรงกว่านี้หน่อยครับ